ค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถ4ล้อนะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
อ่ะ สำบายดีครับพี่น้องอ่ะ มาพอพี่พอน้องมานี่กับบรรยากาศนะครับพายุเข้ามืดสลึมสลือครับพี่น้อง ตรงกับวันที่ 30 สิงหาคม 2568
31 31ว่าแม่นติค่ะจั่งใด
อ้าว 31บ่เก้
31แล้วค่ะ
อ่าล่ะ
แม่น
เอาลืมมือลืมเว้นไปก็ได้นะครับเอา
อืม
31 สิงหาคมได้เด้ออย่าถือซ่ากันเถอะข่อยมันคนนอนหน้าเอานะครับ เอา Isuzu NKR นะครับ NKR ตัวนี้จดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที 2548 เป็นรถจดปี 48 นะครับ เป็นตัวร้อยแรงนะครับ เป็นตัวร้อยแรงดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ
จะเปิดราคาเท่าไหร่ค่ะคันนี้
เปิดราคาอยู่ที่ 200,000 บาท นะครับ ตรงตรงถ้วนถ้วนๆนะครับ 200,000 บาทครับพี่น้องนะครับ บอกพี่บอกน้องก่อนรถคันนี้นะครับพี่น้องนะครับนำออกจากโกตุกไปสามารถเป็นไปเล็กได้ทันทีโกตุกเฮ็ดให้ก็ได้ไม่ยากจังเม็ดนะครับโกตุกจะปิด
200,000บาท
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นซื้อของโกตุกเองนะครับเป็นชื่อโกตุกเองรถคันนี้ไปตัดมาจากบริษัทวันลิสซิ่งขอนแก่นนะครับรถเจ้าของเก่าเพิ่นติดไฟแนนซ์โกตุกเลยไปตัดออกมาให้เพิ่นนะครับ ตัดออกมาให้เพิ่นแล้วก็ เลยโอนเป็นชื่อเจ้าของไว้นะครับโอนเป็นชื่อโกตุกไว้นะครับกา ไปโอนไปแล้วก็หลังจากนี้พี่น้องไปโอนเทือที่2ก็คือเป็นป้ายน้อย เป็นรถบรรทุกที่ไม่ติดเวลาเป็นป้ายรถกระบะนะครับ เป็นป้ายรถกระบะเดี๋ยวโกตุกจัดการให้นะครับ ไม่ยากบ่ซ่าพ่อแบ นะครับเอามาเบิ่งนำกันในราคา 200,000 บาทรถตัวนี้เขาได้หยังแน่ได้สภาพแบบไหนเป็นจังไหนมาเบิ่งนะครับ พี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ สีสันวันนะเจ้าของเดิมเพิ่นเฮ็ดมารอบหนึงแล้ว นะครับ บอกพี่ตรงๆเลย บอกพี่น้องตรงๆนะครับทำมาหนึ่งรอบแล้วนะครับเฮ็ดมาแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับมาเบิ่งเก๋งภายในนำกัน
ภายใน
นะครับ เก๋งภายในจะประมาณนี้นะครับ เก๋งภายในจะประมาณนี้ นะครับ เก๋งภายในจะประมาณนี้นะครับ เอาพี่น้องได้เห็นนำกัน นะครับก็ถือว่าสวย นะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าหล่อนะครับรถแลน200,000นิดๆนะครับรถแลน200,000นิดๆครับพี่น้องนะครับเบาะนี้เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเบาะนี้เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะเดิมโรงงาน ข้างบนมีหม่องเสียงเงินเมียพร้อม นะครับ ข้างบนมีหม่อง แต่ว่าเว้าดูเพิ่นสิ
โอ้ย
หูบ่เสียงบ่ได้ก็คือ
รู้จักแล้วเพิ่นบ่ได้เสี่ยงแล้วเด้อค่ะ
นะครับสติกเกอร์ยังเดิมโรงงานนะครับเอายาวมาเบิ่งนำกัน
อ่า
กระบะนะครับ ไม่มีรอยผุยังสวยๆนะครับ กระบะสวยมากนะครับ กระบะนี่สวยมากนะครับ นี่ยาวมากตรงช่วงล่างนะครับคัสซีไม่ต้องสืบนะครับคัสซีนี่ไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องสืบเลยครับพี่น้องนะครับ
สีสวย
ยางนะครับยางเป็นกระทะขอบ15นะครับ กระทะขอบ15ยาง750เป็น คือสเปคบรรทุกนะครับ750สเปคบรรทุกแล้วนะครับพี่น้อง นะครับเอาให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเบื้องพื้นนะครับเป็นพื้นไม้ นะครับพื้นไม้เดิมโรงงานนะครับเป็นรถโรงงานนะครับเห็ดรางน้ำนะครับเป็นรถโรงงานทำรางน้ำนะครับ ไฟท้ายนะครับบ่งบอกนะครับเป็นมีตราอีซูซุเป็นสำคัญครับขอมาไกลๆให้พี่ให้น้องเขาเห็นน้ำกันนะครับไฟท้ายนะครับตราอีซูซุเดิมโรงงานเลยนะนี่คือของแท้นะครับของแท้ทั้งสองข้างนะครับมีของแท้ทั้งสองข้างเลยเอายาวมานำกันนะครับ ยาวมานำกันนะครับรถคันนี้ออกจากบริษัทชีวินอีซูซุนะครับชุมแพ นะครับรถออกมือเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับแต่รถมาออกจากชีวินอีซูซุชีวินนะครับชุมแพนะครับข้างในเกียงฟังทางนี้กับประมาณนี้
มาข้างนี้ดู
นะครับบ่มีหม่องผุนะครับ ยังสวย นะครับยังสวยมากนะครับเอาเดี๋ยวยกหัวให้พี่น้องได้เบิ่งเครื่องยนต์นำกัน นะครับ เครื่องยนต์นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์เป็น 4KB1 นะครับเป็น 4KB1 นะครับเป็นเครื่องร้อยแรงเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับเทอร์โบนะครับเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ดูเบื้องต้นของตะเข็บนะครับถือว่าเดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานมือเดียวป้ายแดง นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเดี๋ยวโกตุกสิสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เห็นน้ำ
เครื่องก่อนนะคะ
นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่ เอา มันเสียงยาวเรื่องเครื่องเนี่ยไม่ต้องเสืบเครื่องยนต์พี่น้องไม่ต้องเสืบ นะครับ เอา หม้อน้ำรถรุ่นนี้มันจะเป็นแอน แอนจังหน่อย เอาพี่น้องในเบื้อง มันจะยาว นะครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับใช้คำว่าเครื่องยนต์นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตุกให้ 80% รถคันนี้นะครับ เอาซ้ำนี่มันสิยาว เอาเดี๋ยวกดตัวขออนุญาตเอาหัวลงกัน
ยาวนะคะ อ่ะเดี๋ยว
ผู้ใดนะครับสนจิตสนใจนะครับอยากได้รถคันนี้ไปใส่ไปสอยนะครับในภารกิจครอบครัวของเฮานะครับสเปคแบบมินิมินินะครับไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเวอร์วังนะครับพี่น้องเป็น4 ล้อบรรทุกเป็นรถห้างแท้นะครับรถห้างแท้1,000,000%จากอีซูซุตรีเพชรประเทศไทยจำกัดออกจากศูนย์อีซูซุชีวิน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับโกตุขายในราคา 200,000 บาทนะครับผู้ใดสนจิตสนใจได้รถไปใส่ไปสอยนะครับไปค้นเขาค้นน้ำนะครับในกิจการภารกิจในครอบครัวของเฮากดเบอร์โทรศัพท์มาที่ 085 446 8176 ครับไอ้ 085 446 8176 ครับบ้านอยู่อูเศร้านะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ 5 ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 29 กิโลนะครับโดยประมาณนะครับอยู่ซอยเดียวกัน กับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
บ้านแพงเด้อบ้านแพง
หายากจังน้อยเขามายากสักนิดนะครับแต่ว่าขากลับพี่น้องต้องมีรอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอนนะครับเอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ